ก็วันนี้ว่าด้วยเรื่องอ่าหัวข้อนะครับ การเพิ่มเสน่ห์นะฮะบนเรียวนิ้วของท่านชายนะครับ ก็วันนี้ก็มีแหวนเพชรนะฮะแหวนเพชรสวยๆนะฮะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับรูปทรงสี่เหลี่ยมตัวนี้เนี่ยมันสวยมากนะฮะ ตัวนี้ช่วยเสริมบุคลิกภาพนะฮะสำหรับท่านผู้ชายนะฮะ โดยที่ท่านเองนะครับ สวมใส่นะฮะแหวนเพชร รูปทรงอะไรก็แล้วแต่ครับไม่จำกัดนะว่าจะเป็นทรงกลมทรงเหลี่ยมทรงรูปไข่อ่าเป็นรูปทรงต่างๆได้หมดครับมันจะช่วยนะฮะในการเสริมบุคลิกภาพของท่านผู้ชายนะฮะ เพิ่มเขาเรียกเพิ่มเสน่ห์นะฮะเวลาเราขับรถ หรือว่าเราเดินนะฮะติดต่อเจรจาธุรกิจนะครับ อย่างที่ผมใส่อยู่นี้นะครับ ผมเองโดยปกติผมเองก็ใส่บ้างนะครับ เวลาออกติดต่อลูกค้า หรือเจรจาเรื่องของการงานนะครับนะฮะแต่ท่านเองนะฮะถ้าท่านเองนะฮะยังติดต่อกับลูกค้าอยู่ประจำนะฮะ แหวนชายวงนี้นะครับเป็นน้ำหนักทองนะอยู่ที่ เก้าจุดหนึ่งเจ็ด กรัมเป็นทอง สิบแปด เค นะฮะเพชรรวมทั้งหมดหกเอ่อแปดสิบหกตังค์นะครับ ขนาดไซส์แหวนอยู่ที่ไซส์ห้าสิบ ห้าสิบแปดนะครับวงนี้ ราคาดีฮะเลขมงคลฮะ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเป็นทอง สิบแปด เค นะครับเพชรร่วมกะรัตนะ ทองก็ เกินห้าสิบตังค์นะครับแนะนำนะครับวงนี้ ช่วยเสริมบุคลิกภาพและเพิ่มเสน่ห์ในตัวท่านด้วยนะครับ